ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเด็กดีเฝ้าบ้านเฝ้าร้านให้แม่ เพราะว่าแม่ไปงานศพจ้ะ ร้านน้อยๆ หนึ่งดอก แต่ว่าก็เปิดซุมื้อเด้อ พอได้ค่ากับข้าวจ้า อาหารเที่ยงของมื้อนี้ก็คือ ขนมจีนน้ำยาใส่ตีนไก่ ฝีมือของตัวเอง ได้กินก็ฟินมากๆ จ้ะ กินกับเม็ดกระถินก็แซ่บ เข้ากัน เข้ากัน พูดถึงเม็ดกระถินแถวบ้านเราเนี่ยมันเกลื่อน มันเยอะแยะไปหมด แล้วมันก็ดูไม่มีค่า แต่รู้ไหมที่นู่นน่ะ เขาขาย 100 กรัมเนี่ย 100 กว่าบาทเลยนะคะ แพงก็ต้องซื้อค่ะ เพราะว่าชอบกิน ผักไทยที่นู่นเนี่ยจะราคาแพงทุกชนิดเลยนะคะ ยิ่งมะละกอนะ พันธุ์ที่เป็นลูกยาวๆ ค่ะ เขาขายโลละ 500 กว่าบาท แต่ถ้าเป็นมะละกอป้อมๆ สั้นๆ เขาขายโลละ 200 ถึง 300 บาทค่ะ สินค้าอะไรก็ตามที่คนเอเชียชอบกินเนี่ย เขาขายแพงแพง อีแม่กลับมาจากงานศพแล้วก็เอาข้าวต้มมัดมาฝากลูกสาวนำจ้ะ ข้าวต้มมัดนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่มักคักจ้ะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ถ่ายตั้งแต่แรกๆ ที่มาอยู่บ้านเลยนะคะ แล้วก็เคยถ่ายให้ดูตอนที่หนูไปกัดเสื้อผ้า มันก็คือชั้นนี้แหละค่ะ ที่อ้อมเอาเสื้อผ้าเก็บไว้ คือเราก็คิดว่าหนูมันไม่น่าจะเข้าไปได้ แต่ว่ามันมีช่องว่างด้านหลังค่ะ ที่หนูสามารถเข้าไปทำรัง ไปคลอดลูก ไปใช้ชีวิตเหมือนเป็นบ้านตัวเอง คือมันเข้าไปอยู่ มันแค่ฉี่หรือว่าขี้ใส่เสื้อผ้าของเราเนี่ย มันน่าให้อภัยอยู่นะคะ แต่พอมันเข้าไปอยู่แล้วไปกัดไปทำลายเสื้อผ้า มันน่าโมโหตรงนี้แหละค่ะ อ้อมลองเอาเสื้อผ้าที่มีคราบเหลืองๆ ไปแช่ไว้ก่อน แล้วก็เอาไปซัก ก็คือไม่มีคราบแล้วนะคะ สามารถนำเสื้อผ้ามาใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ ดีนะที่มันยังมีจิตใจเมตตาเราอยู่ มันยังมีกลิ่นฉี่หนู ขี้หนูอยู่ไหม คือตอนซักเนี่ยกลิ่นฉุนมาก อ้อมก็ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มดับกลิ่นค่ะ ส่วนเสื้อผ้าตัวไหนที่มันขาดไม่สามารถใช้ได้แล้ว อ้อมก็ยังเอาไปซักค่ะ เพื่อเอามาทำเป็นผ้าขี้ริ้วแทน คือวันนั้นน่ะ ลงทุนซักด้วยมือด้วยนะคะ เราจะได้เน้นจุดสกปรกได้ถูกจุด กลัวว่าเครื่องมันจะซักไม่สะอาดค่ะ ทุกวันนี้เวลานอนอยู่ในห้องตอนดึกๆ ยังได้ยินเสียงหนูเดิน เสียงหนูคุยกัน คือมันไม่กลัวคนเลยใช่ไหม มันหยามกันชัดๆ เลย